ทั้งหมดแถวตรง คุณครูถามหน่อยว่า วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรลงไปคะ หินดินทรายในเรื่องของการ ปลูกต้นไม้ปลูกเมล็ดพันธุ์พืชโดยดินที่มีแตกต่างกันใช่ไหมคะ โดยวัตถุที่มีแตกต่างกันนะคะ ประสบผลสำเร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็รอคอยอีกวันสองวันก็จะเห็นความเจริญเติบโต
ช่วยแม่ปลูกต้นไม้ครับ
เก่งมากครับ
แม่ปลูกต้นไม้
อ้าว ทุกคนอยากไปเล่นเครื่องสนามหรือยัง
อยากเล่นแล้วครับ
ทุกคนอยากไปเล่นเครื่องสนามหรือยัง
อยากเล่นแล้วครับ
อยากเล่นแล้วทั้งหมดแถวตรง
แถวตรง
เด็กดี
เด็กดีมีวินัยเดินกันไปเป็นแถวแถวชิดขวาตามกองแนวตั้งใจแนวเดินดีๆพบพระญาติผู้ใหญ่ต้องจำไว้ไว้เป็นสีใครเห็นจะยินดีลูกใครดีดีจริงๆ
ต่อไป อาหารหลักมี5หมู่
อาหารหลักมี5หมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่มีขาดสารอาหารความต้องการของร่างกายโปรตีนจะช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างได้เติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมะโข ช่วยให้โตและแข็งแรง
ของเล่นของใช้
ของเล่นของใช้สมุดดินสอเมื่อใช้แล้วหนอต้องเก็บให้ดีเก็บเป็นหมวดหมู่นั่งดูเข้าที่หยิบนู่นหยิบนี่หาง่ายจังเลย
ห้องน้ำของเรา
ห้องน้ำของเราช่วยรักษา ร่างกายและหลังใช้ สะอาดมีความชื่นใจ หนูจึงจำไว้โรคภัยไม่มี
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 30 40 40 40 50 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90 20 100.
อ้าวท่องตามน้ำมนต์น้ำมนต์ว่าไง
100 200 300 400
Fif fif fif
600
700 800
800
1000
1,000.
ทุกคนตบมือให้น้ำมนต์หน่อย น้ำมนต์เก่งมาก น้ำมนต์สามารถท่อง1ถึงพันได้สามารถเก่งมากนะ สอนไม่กี่ครั้งก็สามารถจำได้นี่แสดงถึงความสนใจเรียน น้ำมนต์ปรับเรื่องพฤติกรรมในการเล่นกับเพื่อนแค่นั้นนะคะ ถ้าหนูเล่นกับเพื่อนน่ารักมีน้ำใจช่วยเหลือเก็บของให้เพื่อนเนี่ย หนูจะเป็นเด็กที่เก่งมากและสุดยอดมากนะคะ
พอหนูเล่นดีน้ำมันก็แบบไปไม่เป็น
โอเคทั้งหมดแถวตรง ไหนร้องเพลงให้คุณครูฟังหน่อยจิ๊บจิ๊บจิ๊บดิ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินมา จักจักจักนกกระจอกบินไป
อ้าวอยากไปเล่นเครื่องสนามหรือยังคะ อ้าวทำหน้าอ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อยอ่อนๆคุณครูหน่อยอ้อนยังไงดี ไหนทำเสียงอ่อนๆด้วยอยากเล่นเครื่องสนาม นี่อ้อนแล้วเหรอเนี่ยนี่อ้อนแล้วเหรอ ไปได้ไปเตรียมหยิบรองเท้าลูกไป